MARU SHOP บริการเติม Robux อันดับต้นๆของประเทศ มีบริการเติม Robux แบบโค้ดที่เข้าทันทีและ VIP Server ID Pass ใน rate 4-9 และบริการ gift อื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคน
อาโรอาโรอาโรได้ยินบ่ ได้ยินไหม
I'm come from Indonesian. Do you know?
โอ้ what's Indonesian?
Yes, Indonesian.
Oh nice nice อาโล <laughs> มันต้องการโล่มันจะฟัน เฮ้ยคุยกับฝรั่งเว้ยจะรู้เรื่องปะเนี่ย นี่รู้ ฉันรอดมา3 นาทีแล้วนะ ถ้ามาตอนนี้ที่โดนผีหลอกตายแล้วนะเนี่ยตอนนี้ก็เล่นดึกด้วยนะตอนนี้ อย่าเพิ่งมานะผีตอนนี้อยู่กับฝรั่ง2 คน ดูหน้าตาเคร่งเครียด เหมือนจะกลัวเหมือนกันนะเนี่ยแกพูด อะไร
Where is the ghost?
จะรู้ไหมเนี่ยผีมันอยู่ไหน I don't know maybe ข้างหลังคุณหันไปเลย <laughs> ไปชะโงกดูอะไรวะอ๋อระวังนะ
The door is unlocked.
You see anything? Hello? You see anything?
Hello, ghost, come here. Come here.
คำเฮียคำไหนอะ คำไหนวะมันจะมีผีโผล่มาใช่ไหมเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในห้องน้ำ แล้วก็ ผีอยู่ไหนนะครับ อย่าไปหาเลย เหมือนแบตจะหมดด้วยอ๋อนี่เป็นแบตไฟฉาย เดี๋ยวนะเปิดไฟฉายเปิดเอง อะไร แล้วก็มีฝรั่งคนหนึ่งกำลังเข้าห้องน้ำเข้าส้วมขี้อยู่หรือเปล่าฮัลโหลเอ้า ส้วมนี้มีคนอยู่เหรอ เหลืออีก1 นาทีเราก็จะรอดแล้วทุกคน ตอนนี้เราต้องรอดนะครับ คนนี้ไม่น่าหน้าตาไม่น่ากลัวผีนะนายนำดีกว่าแม้ คุยกับฝรั่งไม่รู้เรื่องให้ตาย อาโล มันหายไปไหนคนนึงวะ โอ้นี่ไงโหท่านั่ง
Hi.
กำลังขี้เลยทุกคน
Hey yo, what the fuck?
ให้ตายเถอะ
ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้น
ปิดประตูนี่ปิดดีกว่า ตอนนี้เราจะชนะผีนะครับเหลือ1 นาทีแล้วผีมันก็เป็นแค่อากาศใช่ไหมทุกคนเราไม่กลัวนะครับเราไม่กลัวเดี๋ยวเรานะรู้สึกไฟกระพริบว่ะ ฝรั่งบอก กูไม่ตามมึงหรอกดูกูดูเอ้ยตามด้วยมา ตามจริงมันมืดอะทุกคนมองไม่เห็นเดินชนกำแพงละ โอเคไปทางนี้เหรอตรงนี้มันโอ้โหประตูเสียงดังชิบหายเลย อ๋อนี่อะไรอะมีรั้วด้วย อ๋อ นี่มันโอ้จบมืดมืด Follow me ball follow me Oh you can run come come วิ่งเร็วทุกคน ผีมันคงไม่อยู่ข้างนอกรั้วหรอกมั้ง หาทางออกรั้วเถอะทุกคน นี่มันหมดอะไรวะหมดเอาตัวรอดมั้งมีนาทีด้วย โอ้จะพาเพื่อนมาเจอผีไหมดูดิว่าจะเจอไหมผีอะ ว้าย ตกใจ เราไม่กลัวนะครับ ว้าย
No!
No สะดุ้งเลยชิบหายเปิดประตูไป